ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Formula Review
อากาศร้อนจะทำยังไงดีวะ อบอ้าวอึดอาจจะเป็นบ้า เปิดแอร์เป่าคงจะเข้าท่าใช้แอร์รถยนต์ Formula อากาศร้อน
เสียบตาครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแบบไม่ค่อยทางการเท่าไหร่เนาะ
เปิดรายการก็ไม่ทางการแล้วครับ
อ๋อโอเคเขาน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะโอเคครับ วันนี้เรามีอะไรครับคุณพีท
วันนี้เรามีแว่นขยายครับ
อืมแล้วฮะแว่นหดเป็นไงอะครับ
แว่นโหดก็แว่นไม่มีอารมณ์สิครับ
โอ้โห ติดเรทนะครับเราเนี่ย พูดจาอะไรเนี่ย โอ
โอ้ขอโทษครับ ขอ้โทษ
โอเคครับ <laughs> เข้าเรื่องดีกว่าครับ
ครับผม
แว่นตัวนี้นี่ทำอะไรได้บ้างครับ
แว่นตัวนี้ฮะ
ครับ
Sanden เขาออกมา
ครับ
นะครับ เดี๋ยวต้องขอเกริ่นก่อนว่าเอ่อ
อืม
Sanden เนี่ยคือคอม
ครับ
compressor นะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์
ครับ แม่ผมยังไม่ได้เล่นเลยโถ โอเคครับ
ครับผมครับผมก็คือแว่นตัวนี้
ครับ
Sanden เขาออกมาเพื่อใช้ตรวจสอบ
ครับ ครับ
เอ่อว่า compressor ที่ท่านใช้ใช้กันอยู่เนี่ยเป็น compressor ของแท้หรือของเทียม
ครับ
นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาโดนก๊อปเยอะ
อื
นะฮะ
ม
ก็ทาง Sanden ก็ทำแว่นตัวนี้มา
ครับ
พร้อมกับมีไฟด้วยเอาไว้ส่องสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมที่ทาง
อืม
Sanden เนี่ยติดไว้
ครับ
นะครับ ไอ้แว่นตัวนี้ส่องเช็คได้สองรุ่น
อืม
ครับรุ่น เอส ดี ห้า กับ เอส ดี เจ็ด
ครับ
ครับ
อืม
แล้วอยากรู้แล้วสิ
แล้ว ใช่ครับ อยากเห็นว่าไอ้สติกเกอร์เนี่ยมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการใช้เจ้าแว่นตัวนี้ดีกว่า
ครับแว่นหดอะนะ
อืมแว่นขยายตีเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ
<laughs> ครับก็จะเห็นสติ๊กเกอร์ Sanden ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะตัดวิดีโอเข้าไปซูมชัดๆอ่าฮะก็คือวิธีการใช้ก็ไม่ต้องเปิดไฟตรงนั้นครับแสบตา
โอเคครับ อ๋อโอเคครับ
<laughs> เปิดไฟครับมันจะมีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมอยู่นะฮะ
ครับ อืม
สังเกตว่าใต้สติ๊กเกอร์เนี่ยตรงนี้จะเป็น เอ็กซ์ จี เอช หกเจ็ดศูนย์
นี่เลขหวยแล้วป่ะครับ
อ่าไม่ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่นะครับ
อันนี้เลขคอมครับ
โอเคครับ
ก็อธิบายก่อนตัวนี้เลขกับตัวอักษรจะแตกต่างกันไปในทุกๆตัว
ครับ
ครับเขาจะทำมาให้ไม่เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆตรงสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมนะฮะ
ครับ
เวลาส่องกล้องลงไปก็จะเจอ เอ็กซ์ จี เอช หกเจ็ดศูนย์
อืม
ครับพอลึกเข้าไปอีกก็จะเป็น เอ็กซ์ จี เอช หกเจ็ดศูนย์ อีกเหมือนกันครับ
อืม แล้วถ้าลึกไปอีกอะครับ
เป็นลายโฮโลแกรมไม่มีแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ
<laughs> ครับผมก็ตามนี้ฮะ
แล้วก็จะมีไอ้ตัว Sanden เล็กๆด้วยใช่ไหมครั่บ
ใช
อื
ใช่ตัว Sanden เล็กๆเนี่ยจะเป็น
ม
เอส เอ เอ็น เอ็กซ์ จี เอช หกเจ็ดศูนย์
อื
ครับผม
ม โหแหลมไปเลยนะอย่างนี้ครับ
ครับ อืม ก็กันก๊อปได้ดีฮะ
ฮะ
เริ่มแล้วครับ
อ๋อครับครับ
ซนจังเลย
ขอโทษครับ
<laughs>
ก็วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับ วิธีการเช็ค compressor ของ Sanden ว่าเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ
ครับ
ในการใช้แว่นทอด
มันขยายครับ
ขอบคุณที่แก้ครับ
ครับผม
มุกนี้น่าเบื่อแล้วเนาะ
อืม
เลิกเล่นดีกว่า <laughs> โอเคครับ
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับวันเนี้ย
ฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ฝากแฟนๆติดตามเราหน่อยนะฮะ
อ๋อผมว่าไม่ติดตามแล้วครับ
โอเค อ้าวฝากหน่อยแล้วกัน
อ่าโอเคครับ
ครับผม facebook dot com นะครับ slash formula dot co dot th ครับ
ครับ ครับ หรือว่าใครมีคำถามที่อยากจะถามเราเกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์นะครับ ก็ถามมาเรามาได้เลยเนาะ
ทาง inbox เลยฮะ
ครับ
ครับ
และ outbox อะครับ
เอาบอกไม่มีครับ
อ๋อ โอเคครับ ขอโทษครับ
<laughs> ครับผม
ก็วันนี้ก็คุณพี่มีอะไรจะกล่าวนิดนึงไหมครับ
ก็จะขออภัยนะฮะสำหรับ ท่านผู้ชมที่อาจจะเห็นเราเพี้ยนๆ เอ้ย ดูไม่ดีหรือยังไงก็ต้องกราบขอโทษมาณที่ด้วยนะครับ
ครับ ก็พอดีเขาดมกาวมาเยอะครับผมก็เลยเพี้ยนไปกับเขาครับ
ครับผม
โอเคครับ มีอะไรจะบอกลาไหมครับ
<laughs> ครับ ก็สำหรับวันนี้ Formula ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อากาศร้อนเป็นบ้า แอร์รถยนต์ Formula เย็นชาตินี้ยันชาติหน้าใช้แอร์รถยนต์ Formula